กลางหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลจากความเจริญ แก้วเด็กสาวผู้ขยันขันแข็งกำลังคร่ำครวญถึงการสูญเสีย ว่านหนุ่มคนรักที่จากไปอย่างไม่คาดฝันจากอุบัติเหตุทางเรือ การสูญเสียของแก้วทำให้ชีวิตของเธอเหมือนหลุดจากโลก ทุกวันคืนที่เธอต้องอยู่โดยไม่มีว่านนั้นช่างยาวนาน และเต็มไปด้วยความเหงา แก้วจึงหันไปหาหมอผีเก่าแก่ที่อยู่ในหมู่บ้าน หมอผีเล่าตำนานเกี่ยวกับหุ่นขี้ผึ้งอาถรรพ์ที่สามารถชุบชีวิตคนตายได้ แต่มีข้อแม้ว่า ดวงวิญญาณของผู้ฟื้นคืนจะไม่เหมือนเดิม แก้วที่ไม่สนใจกับข้อห้ามใดๆ เพียงอยากให้ว่านกลับมา จึงขอร้องหมอผีให้ช่วยสร้างหุ่นขี้ผึ้งเพื่อให้วิญญาณของว่านกลับมามีชีวิต หมอผีทำพิธีที่ซับซ้อนในคืนเดือนมืด หุ่นขี้ผึ้งถูกสร้างขึ้นจากขี้ผึ้งเก่าแก่ที่หมอผีเก็บรักษาไว้ พร้อมกับการเสกคาถาเรียกดวงวิญญาณของว่าน ให้เข้ามาสิงสู่ในหุ่นขี้ผึ้งนั้น คืนที่การเสกคาถาเสร็จสิ้น แก้วสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลง หุ่นขี้ผึ้งที่เคยนิ่งเฉยเริ่มขยับ แววตาว่างเปล่าของหุ่นกลับกลายเป็นดวงตาของว่าน ชายหนุ่มที่เธอคิดถึง เขายิ้มให้เธอ และเสียงของเขาดังขึ้นอย่างแผ่วเบา แก้วฉันกลับมาแล้ว แม้จะดูเหมือนว่านกลับมาเหมือนเดิม แต่สิ่งที่แก้วไม่รู้คือการกลับมาครั้งนี้ไม่ได้มาพร้อมกับเทียนความรัก การฟื้นคืนชีวิตของวิญญาณในร่างหุ่นขี้ผึ้งมาพร้อมกับความมืด ที่ซ่อนอยู่ลึกในจิตใจของวิญญาณที่หลงอยู่ในความตาย ตอนกลางคืนที่เงียบสงัด เสียงกระซิบแผ่วเบาจากหุ่นขี้ผึ้งดังก้องในบ้าน ทุกครั้งที่ก้าวหันไปมอง เธอพบเพียงความเงียบ แต่เธอไม่รู้ว่าหุ่นขี้ผึ้งของว่านได้เริ่มเฝ้ามองเธออยู่ตลอดเวลา หลังจากคืนที่หุ่นขี้ผึ้งของว่านฟื้นคืนชีพ แก้วยังคงรู้สึกถึงความอุ่นใจจากการมีว่านกลับมาอยู่ข้างกาย แต่มันก็เริ่มมีสิ่งที่ไม่ปกติเกิดขึ้น พฤติกรรมของหุ่นขี้ผึ้งเริ่มเปลี่ยนไป ว่านไม่พูดมากเหมือนก่อน เขามักจะเงียบและมองแก้วด้วยสายตาที่ว่างเปล่า แก้วเริ่มสังเกตว่า หุ่นขี้ผึ้งของว่านไม่เคยหลับ เขานั่งนิ่งๆ มองออกไปนอกหน้าต่างทุกคืน เสียงทาเบาของการเคลื่อนไหวดังขึ้นเป็นระยะระยะ แต่เมื่อแก้วหันมอง ว่านก็มักจะยืนนิ่งอยู่ที่เดิม คืนหนึ่ง ขณะที่แก้วกำลังหลับสนิท เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังจับตัวเธอไว้ เสียงหายใจหนักๆ ดังอยู่ข้างหู เมื่อเธอลืมตาขึ้น เธอพบว่าว่านกำลังจ้องหน้าเธอในความมืด มือของเขากุมข้อมือของเธออย่างแน่น รอยยิ้มที่ไม่คุ้นเคยฉายบนใบหน้าของเขา แก้วรู้สึกถึงความหนาวยะเยือกที่แผ่ซ่านมาจากมือของว่าน แก้ว ฉันหิว ว่านพูดด้วยเสียงแหบแห้ง แก้วตกใจจนตัวสั่นเทา เธอรีบลุกขึ้นจากเตียงและหนีออกจากห้อง เสียงฝีเท้าของหุ่นขี้ผึ้งดังตามมาอย่างช้าๆ และน่ากลัว ในใจแก้วเริ่มหวาดกลัวว่าว่านที่เธอเคยรักนั้น อาจไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้น แก้วรีบไปหาหมอผีเพื่อถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้น หมอผีดูเคร่งขรึมและเตือนแก้วว่า ดวงวิญญาณที่ถูกดึงกลับมา มันไม่ได้บริสุทธิ์เหมือนเดิม ดวงวิญญาณที่หลุดพ้นจากความตายแล้ว มักจะเต็มไปด้วยความหิวกระหาย ความโกรธแค้น แก้วเริ่มรู้สึกถึงความผิดพลาดที่ทำลงไป เธอได้ปลุกสิ่งที่ไม่ควรกลับมา และมันไม่ได้กลับมาเพื่อรักเธอ แต่มันกลับมาเพื่อสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น หลังจากหมอผีเตือนถึงอันตราย แก้วเริ่มหวาดกลัวมากขึ้น แต่เธอยังคงลังเล เธอไม่อยากเสียว่านไปอีกครั้ง แต่หุ่นขี้ผึ้งที่เคยเป็นคนรักของเธอ เริ่มแสดงพฤติกรรมที่น่าขนลุกยิ่งขึ้น คืนนั้น แก้วพยายามหลบหลีกไม่อยู่ใกล้หุ่นขี้ผึ้ง แต่ในความมืดเธอได้ยินเสียงฝีเท้าของว่านเดินวนไปมาในบ้าน ทุกย่างก้าวทำให้แก้วใจสั่นเทา เสียงของเขายังคงกระซิบอย่างแหบแห้งว่า แก้ว ฉันหิว ยิ่งวันผ่านไป ว่านในร่างหุ่นขี้ผึ้งเริ่มแสดงพฤติกรรมที่รุนแรงมากขึ้น เขาไม่เพียงแต่มองแก้วด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกระหาย แต่ยังเริ่มแอบออกไปจากบ้านตอนกลางคืน ทุกเช้าแก้วจะพบว่าเสื้อผ้าของหุ่นขี้ผึ้งมีรอยเปื้อนเลือดที่ไม่รู้ที่มา จนคืนหนึ่ง เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากบ้านของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง แก้วรีบออกมาดูและพบว่า นางเมียน ชาวบ้านหญิงสูงวัย ถูกพบเป็นศพอยู่ที่หน้าบ้าน ร่างกายของนางถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ ดวงตาของนางยังคงเปิดกว้างด้วยความหวาดกลัว ชาวบ้านต่างพูดกันว่ามีบางอย่างที่ไร้กาจอยู่ในหมู่บ้าน แก้วรู้ทันทีว่านั่นไม่ใช่อุบัติเหตุ เธอหันกลับไปที่บ้านและพบหุ่นขี้ผึ้งของว่านกำลังนั่งอยู่ในมุมห้อง เลือดสดๆ หยดลงจากปากของเขา แววตาที่เคยอ่อนโยนตอนนี้เต็มไปด้วยความดุร้าย แก้ว ฉันหิวอีกแล้ว ว่านพูดด้วยเสียงที่เย็นเยือก แก้วพยายามกลั้นน้ำตาและความกลัว เธอรู้ดีว่าเธอไม่สามารถอยู่ร่วมกับสิ่งนี้ได้อีกต่อไป แก้วตกใจและหวาดกลัวจนแทบขยับตัวไม่ไหว หุ่นขี้ผึ้งของว่านที่นั่งอยู่ตรงหน้าตอนนี้ ไม่ใช่คนรักที่เธอเคยรู้จักอีกต่อไป แววตาอันดุร้าย และเลือดที่หยดลงจากปากทำให้เธอต้องตัดสินใจบางอย่าง แก้วรีบวิ่งออกจากบ้าน ไม่สนใจเสียงเรียกของว่านที่ดังขึ้นเบื้องหลัง แก้ว กลับมา ฉันหิว เสียงแหบแห้งของเขาดังก้องในหัว แก้วรีบมุ่งหน้าไปหาหมอผีทันที หวังว่าหมอผีจะสามารถช่วยเธอกำจัดหุ่นขี้ผึ้งที่ฟื้นคืนชีพนี้ได้ เมื่อถึงบ้านของหมอผี แก้วเล่าทุกอย่างด้วยน้ำเสียงสั่นเทา หมอผีฟังอย่างเคร่งเครียด ก่อนที่จะบอกกับเธอว่า ทางเดียวที่จะแก้คำสาปนี้ได้ คือการเผาหุ่นขี้ผึ้งทิ้งเสีย แต่เจ้าจะต้องทำด้วยตัวเอง แก้วลังเล น้ำตาคลอเบา แต่เธอรู้ดีว่าเธอไม่มีทางเลือกอื่น ถ้าเธอไม่ลงมือทำ ชาวบ้านจะต้องตกเป็นเหยื่อของหุ่นขี้ผึ้งกระหายเลือดนี้ไปเรื่อยๆ คืนนั้น แก้วเตรียมฟืนและน้ำมัน วางแผนที่จะเผาหุ่นขี้ผึ้งของว่านที่หน้าบ้าน เธอเดินเข้าไปในบ้านที่เงียบสงัด ทันทีที่เธอเปิดประตู หุ่นขี้ผึ้งของว่านนั่งอยู่ตรงมุมห้อง สายตาของเขาจ้องมองเธออย่างไม่วางตา แก้ว ทำไมทิ้งฉัน ว่านถามด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก แก้วสั่นเทาแต่ยังคงตั้งใจ เมื่อแก้วเริ่มเทน้ำมันลงบนตัวหุ่นขี้ผึ้ง ว่านเริ่มเคลื่อนไหว เขาลุกขึ้นและเดินเข้าหาเธอ ช้าลงแต่ท่าทางเต็มไปด้วยความน่ากลัว แก้ว เวียทำแบบนี้ ฉันรักเธอ เสียงของว่านฟังดูเหมือนคนรักเก่าของเธออีกครั้ง แก้วหยุดชั่วคราว หัวใจของเธอเต้นระรัว แต่แล้วเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบของหมอผีดังก้องในใจ อย่าเชื่อใจวิญญาณ มันไม่ใช่ว่าอีกต่อไป น้ำตาไหลรินลงบนแก้มของแก้ว ขณะที่เธอหยิบไฟแช็กขึ้นมา ฉันขอโทษ ว่าน ฉันรักเธอ แต่ฉันต้องทำ เธอพูดเบาๆก่อนจะจุดไฟ หุ่นขี้ผึ้งลุกเป็นไฟทันที เสียงกรีดร้องแหลมสูงของว่านดังขึ้นทั่วบ้าน ขณะที่เปลวไฟค่อยๆกลืนกินร่างของเขา แก้วยืนดูไฟไหม้หุ่นขี้ผึ้งด้วยน้ำตาคลอเบ้า แต่ในใจเธอรู้ว่าเธอได้ทำสิ่งที่ถูกต้อง หลังจากไฟมอดลง และหุ่นขี้ผึ้งของว่านกลายเป็นเถ้าถ่าน แก้วคิดว่าฝันร้ายของเธอจบลงแล้ว แต่ลึกๆ ในใจยังคงรู้สึกไม่สงบ ความเงียบภายในบ้านทำให้เธอรู้สึกว่างเปล่าอย่างแปลกประหลาด แม้ว่าจะไม่ต้องเผชิญกับความกลัวจากหุ่นขี้ผึ้งอีก แต่เสียงกรีดร้องที่ดังขึ้นขณะเผาไฟยังคงก้องอยู่ในหัวเธอ คืนแรกหลังจากเผาหุ่นขี้ผึ้ง แก้วพยายามจะนอนหลับ แต่เมื่อตื่นขึ้นกลางดึก เธอกลับได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงกระซิบแผ่วเบาที่เหมือนมาจากเงามืดในห้อง แก้ว ทำไมทำแบบนี้ เสียงนั้นเป็นเสียงของว่าน เสียงที่เธอจำได้ดี มันดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แก้วลุกขึ้นจากเตียง หันมองไปรอบๆ แต่ไม่พบสิ่งใด เธอพยายามทำใจว่าอาจจะเป็นเพราะความกังวลหรือความรู้สึกผิดที่ยังหลงเหลือ แต่เสียงกระซิบเหล่านั้นยังคงตามติดเธอทุกคืน เมื่อแก้วหลับตา เธอจะเห็นภาพว่านยืนอยู่ในความมืดจ้องมองเธอ ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เช้าวันถัดมา แก้วตัดสินใจไปหาหมอผีครั้ง เธอเล่าให้หมอผีฟังเกี่ยวกับเสียงกระซิบที่เธอได้ยิน หมอผีฟังอย่างนิ่งสงบ ก่อนจะบอกกับแก้วว่า ดวงวิญญาณของว่านยังไม่สงบ เขายังติดอยู่ในโลกนี้เพราะความรักและความอาฆาต เจ้าต้องทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา เพื่อให้วิญญาณของเขาได้ไปสู่สุคติ แก้วยอมรับคำแนะนำของหมอผี และจะทำบุญในวันถัดไป แต่ในใจเธอก็ยังคงกังวลว่าจะเพียงพอหรือไม่ ที่จะส่งว่านไปสู่ความสงบที่แท้จริง คืนต่อมา หลังจากทำบุญ เธอรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความหนาวเย็นตอนนี้ดูสงบขึ้น แก้วคิดว่าเสียงของว่านคงจะหยุดลงแล้ว แต่เมื่อเธอหลับตาในคืนนั้น เสียงกระซิบกลับมาดังขึ้นอีกครั้ง แก้ว ฉันยังอยู่ที่นี่ เสียงของว่านกระซิบเบาๆ ข้างหูของเธอ แก้วสะดุ้งตื่นขึ้น ใจของเธอเริ่มสั่นไหวอีกครั้ง ดวงวิญญาณของว่านยังไม่จากไป และมันอาจยังมีสิ่งที่เธอไม่รู้เกี่ยวกับการฟื้นคืนชีพครั้งนี้ แม้จะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แล้ว แต่เสียงของว่านยังคงกระซิบอยู่ข้างหูแก้วทุกคืน ทำให้เธอไม่สามารถพักผ่อนได้อย่างสงบ หัวใจของเธอเริ่มหนักอึ้ง ด้วยความสงสัยว่าทำไมดวงวิญญาณของว่านจึงยังไม่ยอมจากไป วันหนึ่ง แก้วตัดสินใจกลับไปหาหมอผีครั้ง พร้อมกับตั้งคำถามถึงความลับที่อาจจะซ่อนอยู่ในพิธีกรรมการฟื้นคืนชีพ หมอผีดูเคร่งขรึมกว่าครั้งก่อน เขานิ่งอยู่พักหนึ่งก่อนจะเล่าเรื่องราวที่ปิดบังไว้ วิญญาณที่ฟื้นคืนด้วยหุ่นขี้ผึ้งนั้น จะไม่เหมือนกับวิญญาณธรรมดา หากวิญญาณนั้นมีความผูกพันที่แรงกล้ากับโลกนี้ เช่น ความรัก ความแค้น หรือความเจ็บปวด พลังเหล่านั้นจะยึดเหนี่ยวเขาไว้ ทำให้วิญญาณของว่านไม่สามารถหลุดพ้นไปได้ง่ายๆ หมอผีพูดพลางถอนหายใจ แก้วฟังด้วยความตกใจ เธอไม่รู้มาก่อนว่าความรัก และความผูกพันที่เธอมีต่อหลานอาจเป็นสาเหตุให้วิญญาณของเขา ถูกดึงกลับมาในรูปแบบที่ผิดเพี้ยน มีวิธีไหนที่จะปลดปล่อยว่านได้ไหม แก้วถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หมอผีตอบด้วยเสียงที่หนักแน่น มีทางเดียวเท่านั้น เจ้าต้องรู้ถึงความลับที่ว่านเก็บไว้ในใจเมื่อยังมีชีวิต และปลดปล่อยเขาจากพันธนาการนั้น ถ้าความลับนั้นยังคงอยู่ วิญญาณของเขาจะไม่มีวันสงบ แก้วตกใจ ไม่รู้มาก่อนว่าว่านออาจมีความลับที่เธอไม่เคยรู้ หัวใจของเธอเต็มไปด้วยคำถามว่า ว่านซ่อนอะไรไว้จากเธอ คืนนั้น แก้วเริ่มฝันถึงภาพแปลกๆในอดีต เธอเห็นว่านยืนอยู่กลางป่า กำลังถือสิ่งของบางอย่างในมือ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ แก้วพยายามเดินเข้าไปหาแต่ทันใดนั้น ภาพในฝันก็พลันจางหายไป เมื่อแก้วตื่นขึ้น เธอรู้สึกได้ว่านี่ไม่ใช่แค่ฝันธรรมดา แต่เป็นเบาะแสถึงความลับบางอย่างที่ว่านต้องการสื่อ เธอรู้ทันทีว่าวิญญาณของว่านกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่างกับเธอ หลังจากฝันถึงภาพป่าลึกลับ แก้วเริ่มเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่ความฝันธรรมดา แต่เป็นเบาะแสที่วิญญาณของว่านพยายามบอกบางสิ่งกับเธอ เธอตัดสินใจออกเดินทางไปยังป่าที่อยู่บริเวณใกล้กับหมู่บ้าน หวังว่าจะพบความลับที่ว่านซ่อนไว้ในชีวิตของเขา ป่าลึกเงียบสงัด แก้วเดินเข้าไปพร้อมกับความหวาดกลัว เธอรู้สึกว่ามีบางสิ่งเฝ้ามองเธออยู่ตลอดเวลา ขณะที่เธอเดินลึกเข้าไปในป่า ภาพจากความฝันเริ่มกลับมาอีกครั้ง เธอเห็นภาพของว่านยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ถือบางสิ่งที่ดูคล้ายกับถุงผ้าสีดำ ไม่นานนัก แก้วก็มาถึงจุดที่ตรงกับภาพในฝัน ต้นไม้ใหญ่สูงตระหง่านอยู่เบื้องหน้า ที่โคนต้นไม้มีหลุมดินเล็กๆ ซึ่งดูเหมือนถูกกลบมานานแล้ว แก้วขุดดินด้วยมือเปล่า และในที่สุดก็พบถุงผ้าสีดำที่ถูกฝังอยู่ใต้พื้นดิน เธอเปิดถุงออก และภายในถุงมีสิ่งของบางอย่างที่ทำให้แก้วช็อก ภาพถ่ายเก่าๆ ของว่านพร้อมกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน หญิงสาวในภาพดูคล้ายเป็นคนรักของว่านในอดีต แต่สิ่งที่ทำให้แก้วรู้สึกหนาวสั่นคือข้อความที่เขียนไว้ด้านหลังภาพถ่าย ขอโทษนะ ฉันทำให้เธอตาย แก้วตระหนักได้ว่าว่านไม่ได้บอกเธอเรื่องนี้ เขาเคยมีความรักกับหญิงสาวคนหนึ่ง และเธอคงต้องตายเพราะบางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับว่าน ความรู้สึกผิดนั้นอาจเป็นพันธนาการที่ดึงวิญญาณของเขากลับมา และทำให้เขาไม่สามารถไปสู่ความสงบ คืนนั้น แก้วกลับมาที่บ้านพร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้ง ภาพถ่ายนั้นเต็มไปด้วยความลับที่เธอไม่เคยรู้ ว่านไม่ได้บอกเธอเกี่ยวกับหญิงสาวคนนี้เลย เธอตัดสินใจว่าจะต้องหาทางปลดปล่อยว่านจากความผิดในอดีต แต่อีกส่วนหนึ่งในใจของเธอกลับรู้สึกสั่นไหว เธอเริ่มสงสัยว่าเธออาจจะเป็นเพียงตัวแทนของหญิงคนนั้น ขณะที่เธอคิดอยู่นั้น เสียงกระซิบของว่านก็กลับมาอีกครั้ง แก้ว ฉันขอโทษ เสียงเท้าเบาของเขาดังก้องไปทั่วห้อง หลังจากพบภาพถ่าย และข้อความที่ซ่อนอยู่ แก้วเต็มไปด้วยความสงสัย หญิงสาวในภาพคือใคร และทำไมว่านถึงไม่เคยบอกเรื่องนี้กับเธอมาก่อน ความรู้สึกผิด และความลับที่ซ่อนอยู่ดูเหมือนจะเป็นกุญแจสำคัญ ที่ทำให้วิญญาณของว่านยังคงติดอยู่ในโลกนี้ แก้วเริ่มออกค้นหาความจริงในหมู่บ้าน เธอถามชาวบ้านผู้สูงวัยที่อาจรู้จักเรื่องราวในอดีตของว่าน แต่ส่วนใหญ่ไม่มีใครรู้เรื่องเกี่ยวกับหญิงสาวในภาพ อย่างไรก็ตาม มีชาวบ้านคนหนึ่ง ชื่อป้าแก้ว บอกเล่าข้อมูลที่ทำให้แก้วขนลุก ป้าแก้วเล่าให้ฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน ก่อนที่ว่านจะได้เจอแก้ว เขามีความรักกับหญิงสาวชื่อมาลี ทั้งสองคนรักกันมาก แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์บางอย่าง มาลีเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ไม่มีใครรู้ว่ามาลีตายเพราะอะไร แต่มีข่าวลือในหมู่บ้านว่าเธอตายอย่างโหดร้ายในคืนที่ว่านอยู่กับเธอ ชาวบ้านบางคนเชื่อว่าวิญญาณของมาลียังไม่ได้รับการปลดปล่อย เพราะการตายของเธอเต็มไปด้วยความลึกลับ และความแค้น แก้วฟังเรื่องราวนี้ด้วยความหวาดหวั่น หากมาลีตายอย่างโหดร้ายจริงๆ ความรู้สึกผิดของว่าน อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้วิญญาณของเขาถูกกักขังอยู่ในหุ่นขี้ผึ้ง คืนนั้น หลังจากกลับมาที่บ้าน แก้วเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไป เธอได้ยินเสียงแปลกๆ และลมเย็นเยือกพัดผ่านเข้ามาในห้องอย่างไม่มีที่มา เสียงกระซิบของว่านที่เคยได้ยินเริ่มแปรเปลี่ยน กลายเป็นเสียงของผู้หญิง เสียงแผ่วเบาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและโกรธแค้น แก้ว อย่าหลงเชื่อเขา ฉันคือมาลี แก้วตกใจ เธอรีบหันมองไปรอบๆ แต่ไม่เห็นใครอยู่ในห้อง เสียงนั้นยังคงดังต่อเนื่อง เธอถูกหลอก ว่านไม่เคยบอกความจริง เสียงของมาลีทำให้แก้วเริ่มสงสัยว่าว่านอาจจะไม่ใช่เหยื่อทินคนเดียว ความลับที่ซ่อนอยู่นั้นอาจลึกยิ่งกว่าที่เธอเคยคาดคิด ขณะที่เธอนั่งอยู่ในความมืด แก้วเริ่มตระหนักว่านี่อาจไม่ใช่เพียงเรื่องของการปลดปล่อยวิญญาณ แต่มันคือการค้นหาความจริงที่ถูกปิดบังไว้ หลังจากได้ยินเสียงของมาลี แก้วเต็มไปด้วยความสงสัย และหวาดกลัว เธอไม่สามารถปล่อยให้เรื่องนี้ค้างคาได้ วิญญาณของมาลีอาจถือกุญแจสำคัญในการคลายปริศนาทั้งหมด แก้วจึงตัดสินใจกลับไปหาหมอผีอีกครั้ง ขอให้หมอผีช่วยทำพิธีสื่อสารกับวิญญาณของมาลี เพื่อค้นหาความจริงที่ถูกปิดบัง เมื่อแก้วเล่าเรื่องให้หมอผีฟัง หมอผีทำหน้ากังวล แต่ก็ยินยอมที่จะทำพิธี พิธีนี้ไม่เหมือนพิธีเรียกวิญญาณธรรมดา เพราะการสื่อสารกับวิญญาณที่เต็มไปด้วยความอาฆาตอาจมีอันตราย หมอผีเตือนแก้วให้เตรียมใจ เพราะสิ่งที่เธอจะได้เห็น และได้ยินอาจจะเป็นความจริงที่น่ากลัวเกินกว่าที่เธอเคยคาดคิด ในคืนที่มีพระจันทร์เต็มดวง หมอผีเริ่มพิธี พวกเขาจุดธูปเทียนและท่องคาถาเรียกวิญญาณของมาลี แก้วนั่งอยู่ตรงกลางวงล้อม เมื่อสั่นเทาแต่เธอพยายามตั้งใจรอให้มาลีมาปรากฏตัว ไม่ช้าก็เร็ว อากาศในห้องเริ่มเย็นเยือกลง ลมที่ไม่มีที่มาก็พัดผ่านเข้ามาอย่างแรง จู่ๆเทียนที่จุดไว้ก็ดับลงทั้งหมด และในความมืดนั้น แก้วได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบา เสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความโกรธ ทันใดนั้น ร่างเงาเลือนลางของมาลีก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าแก้ว ดวงตาของมาลีจ้องมองเธอด้วยความเจ็บปวดและโกรธเคือง มาลีเริ่มพูดด้วยเสียงที่เยือกเย็น เขาหลอกเธอ แก้ว ว่านทำให้ฉันตาย เพราะความหึงหวง เขาไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่เธอคิด แก้วตกใจจนพูดไม่ออก เธอไม่เคยคิดเลยว่าว่านที่เธอรักและคิดว่าเป็นคนดีจะทำเรื่องแบบนี้ได้ แต่มาลียังคงพูดต่อ ในคืนนั้น ว่านขัดแย้งกับฉัน เขาผลักฉันลงจากผา เขาทิ้งฉันไว้ให้ตาย วิญญาณของฉันไม่เคยสงบเพราะความตายของฉันไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุ แก้วเริ่มตัวสั่น ความจริงที่ถูกเปิดเผยทำให้หัวใจของเธอหนักอึ้ง เธอรักว่านอย่างลึกซึ้ง แต่ตอนนี้เธอต้องเผชิญกับความจริงที่ว่านเป็นคนที่ทำให้หญิงสาวคนหนึ่งต้องตาย มาเลยจ้องมองเธอด้วยดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความแค้น ถ้าเธอไม่ช่วยปลดปล่อยฉัน ฉันจะไม่หยุด ฉันจะตามหลอกหลอนเธอ และว่าตลอดไป แก้วรู้สึกถึงความรุนแรงของวิญญาณมาลี เธอต้องตัดสินใจว่าจะช่วยปลดปล่อยมาลีอย่างไร โดยไม่ให้ความแค้นของวิญญาณนั้นทำร้ายเธอมากเกินไป หลังจากความจริงเกี่ยวกับการตายของมาลีถูกเปิดเผย แก้วต้องเผชิญกับความรู้สึกที่ปั่นป่วนในใจ เธอไม่เพียงแค่รู้สึกผิดที่พยายามชุบชีวิตว่าน แต่ยังรู้สึกสับสนว่าจะทำอย่างไรต่อไป หมอผีเห็นว่าแก้วอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก จึงแนะนำพิธีกรรมสุดท้ายที่จะช่วยปลดปล่อยวิญญาณทั้งสองให้สงบ เจ้าต้องทำพิธีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแก่ทั้งมาลีและว่าน แต่ระวัง วิญญาณทั้งสองอยู่ในความขัดแย้ง ถ้าเจ้าทำไม่สำเร็จ พวกเขาจะถูกกักขังอยู่ในความทุกข์นี้ตลอดไป หมอผีพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม แก้วตัดสินใจทำตามคำแนะนำของหมอผี คืนวันนั้นเป็นคืนที่มืดสนิท แก้วเตรียมสิ่งของสำหรับพิธี ทั้งธูป เทียน และอาหารเซ่นไหว้ เธอนั่งลงในวงล้อมที่หมอผีจัดไว้ ขณะที่หมอผีเริ่มสวดคาถาเรียกวิญญาณทั้งสองให้ปรากฏ ไม่นาน วิญญาณของมาลีก็ปรากฏตัวออกมาจากเงามืด ใบหน้าของเธอยังคงเต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวด แก้วกลั้นน้ำตาเอาไว้ ในขณะเดียวกัน วิญญาณของว่านในร่างหุ่นขี้ผึ้งก็ปรากฏขึ้นเช่นกัน เขามองมาลีด้วยสายตาที่สับสนและรู้สึกผิด มาลี ฉันขอโทษ ฉันไม่เคยตั้งใจให้มันเกิดขึ้นแบบนั้น ว่านพูดเสียงแผ่ว ร่างของเขาดูอ่อนแรงลง เหมือนกับว่าความรู้สึกผิดได้ทำลายเขามาเป็นเวลานาน มาลียังคงจ้องมองว่านด้วยความแค้น เจ้าทำให้ฉันตาย ฉันไม่มีวันให้อภัยเจ้าได้ เสียงของเธอเยือกเย็นและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แก้วรู้ว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญ เธอกลั้นใจและพูดขึ้นด้วยเสียงสั่นเครือ มาลี ฉันเข้าใจความเจ็บปวดของเธอ แต่การอยู่ในความแค้นนี้ไม่ได้ช่วยอะไร เธอควรได้ไปสู่ที่ที่สงบ มาลีหันมามองแก้วอย่างเย็นชา แล้วฉันจะเชื่อใจใครได้ เขาทำให้ฉันตาย และเธอเองก็พยายามจะคืนชีวิตให้เขา แก้วรู้สึกสับสน แต่เธอรวบรวมความกล้า ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น ฉันแค่ต้องการให้คนที่ฉันรักกลับมา แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่ามันผิด ฉันจะช่วยให้เธอและว่านได้หลุดพ้นจากความทุกข์นี้ หมอผีสวดคาถาอย่างต่อเนื่อง เปลวไฟของเทียนเริ่มลุกโชนขึ้น และอากาศรอบๆตัวพวกเขาก็เริ่มหนาวเยือกอีกครั้ง เสียงของวิญญาณทั้งสองเริ่มก้องไปทั่ว แก้วพยายามตั้งสติและนั่งทำสมาธิ ส่งความปรารถนาดีไปยังวิญญาณของมาลีและว่าน เวลาผ่านไปช้าๆ วิญญาณของว่านและมาลีเริ่มสงบลง เสียงของพวกเขาค่อยๆ เงียบลง จนในที่สุดพวกเขาหายไปในความมืด ราวกับว่าได้ถูกปลดปล่อยจากพัฒนาการที่ยาวนาน เมื่อพิธีสิ้นสุด แก้วนั่งอยู่ตรงนั้น รู้สึกถึงความเงียบที่แผ่ซ่านไปทั่วบ้าน หัวใจของเธอโล่งขึ้น แม้จะเต็มไปด้วยความเสียใจที่ต้องสูญเสียว่านไปตลอดกาล แต่เธอก็รู้ว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้อง วิญญาณทั้งสองได้ไปสู่ที่ที่พวกเขาควรจะไป